วันนี้พี่เมย์จะมาทดสอบนะคะว่าแทนนินสกัดสูตรสีฟ้าหรือ Bluetannic ของพี่เมย์เนี่ยไม่ใช่เมทิลีนบลูไม่ใช่มาลาไคท์กรีนอย่างที่หลาย ๆ คนเข้าใจผิดกันนะ ที่ 2 เป็นการพิสูจน์ว่าสาร Bluetannic ของพี่เมย์นะคะ ไม่มีสารเคมีเจือปนนะคะ และเรื่องที่ 3 เป็นการพิสูจน์ว่า Bluetannic ของพี่เมย์นะคะ สามารถสลายคลอรีนได้ทันที ซึ่งแตกต่างจากมาลาไคท์กรีนและเมทิลีนบลูแน่นอน เลยจ้ะอย่างแรกนะคะ พี่เมย์ขอผสมสารคลอรีนนะคะ เพื่อให้ในน้ำนั้นมันมีคลอรีนเสียก่อนนะคะ พี่เมย์ก็ผสมสารละลายคลอรีนนะคะ ลงในน้ำเปล่าเอาไว้ มาเริ่มที่เหลี่ยมแรกค่ะ จะเป็นเมทิลีนบลูนะคะ ที่เราจะทดสอบนะคะ พี่เมย์ก็จะใส่ลงไปในโหลนะคะ ประมาณ 0.5 ซีซีในน้ำสะอาดนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่สารละลายคลอรีนลงไปนะคะ 0.5 ซีซีในโหลเช่นเดียวกัน เพื่อให้น้ำในโหลเนี้ยมันมีคลอรีน มาพิสูจน์กันค่ะว่าเมทิลีนบลูไม่สามารถสลายคลอรีนได้เหมือน Bluetannic ค่ะ เราก็มีน้ำยาทดสอบนะคะคลอรีนก็จะดูดน้ำที่มีเมทิลีนบลูและใส่สารคลอรีนไปแล้ว มาพิสูจน์ดูว่ายังคงหลงเหลือคลอรีนหรือไม่ จากนั้นจะใช้น้ำยาทดสอบคลอรีนค่ะ หยดลงไปในกระบอกทดสอบนี้นะคะ ถ้าเกิดน้ำมีคลอรีนอยู่จะกลายเป็นสีเหลืองทันที เห็นไหมคะ เป็นสีเหลืองแบบนี้หมายถึงเมทิลีนบลูไม่สามารถสลายคลอรีนได้ มาทดสอบตัวต่อไปค่ะ มาลาไคท์กรีน เริ่มค่ะ หยดมาลาไคท์กรีนลงไปในโหลนี้ประมาณ 0.5 ซีซีค่ะ น้ำก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยค่ะจากนั้นพี่เมย์ก็จะใส่สารคลอรีนลงไปเพื่อทำให้โหลมาลาไคท์กรีนนี้มีสารคลอรีนนะคะ มาดูคุณสมบัติของมาลาไคท์กรีนนะคะ ว่าจะสลายคลอรีนได้เหมือน Bluetannic หรือไม่ เหมือนเดิมค่ะนำน้ำมาลาไคท์กรีนที่มีสารคลอรีนนะคะ ลงในกระบอกทดสอบ หลังจากนั้นหยดนะคะ สารทดสอบคลอรีนไป ถ้าหากเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแสดงว่าน้ำยังคงมีคลอรีนอยู่ค่ะนะคะ อย่างที่เห็นเหลืองชัดขนาดนี้นะคะ แสดงว่ามาลาไคท์กรีนไม่สามารถสลายคลอรีนได้ค่ะ ถึงแทนนินสกัดสีฟ้าของเราคือเจ้าตัว Bluetannic นะคะ ซึ่งผลิตด้วยนวัตกรรมนะคะ โดยคนไทยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใส่ไปในโหลน้ำนี่นะคะ ประมาณ 0.5 ซีซี หลังจากนั้นก็ใส่สารละลายคลอรีนไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าเจ้า Bluetannic เนี้ยมีประสิทธิภาพในการสลายคลอรีนทันทีหรือไม่ ทดสอบเหมือนเดิมค่ะ สูบน้ำที่มี Bluetannic นะคะ ลงในกระบอกทดสอบคลอรีนค่ะ หลังจากนั้นหยดน้ำยานี้ลงไป หากเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแสดงว่าน้ำยังมีคลอรีน แต่ถ้าหากหยดลงไปแล้วมีสีใสแสดงว่าคลอรีนสลายเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะว่าเจ้า Bluetannic สามารถสลายคลอรีนได้ทันทีเลย หลายคนสงสัยอีกว่า Bluetannic ของพี่เมย์ใส่สารโซเดียมไทโอซัลเฟตหรือยาลดคลอรีนตามท้องตลาดหรือเปล่า พี่เมย์ confirm นะคะว่าไม่ใช่ เป็นสารสกัดธรรมชาติ การสลายคลอรีนเกิดจากกระบวนการนะคะ แลกเปลี่ยนโมเลกุลค่ะ โมเลกุลของ Bluetannic เมื่อเจอกับโมเลกุลของคลอรีนปั้งสลายทันทีนะคะ โดยมีตัว Catalyst เป็นตัวเร่งจ้ะเท่านี้ยังไม่พอ นอกจากนี้คุณยังเห็นโครงสร้างทางเคมีของ Bluetannic มาลาไคท์กรีนและเมทิลีนบลูว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจน จะเห็นว่ามาลาไคท์กรีนกับเมทิลีนบลูเห็นไหมคะ หลังจากโดนสารละลายคลอรีน น้ำกลายเป็นสีใส ในขณะที่ Bluetannic ยังคงเป็นสีฟ้าอยู่เหมือนเดิมค่ะ จะเห็นว่าโครงสร้างทางเคมีของเขาทั้ง 3 มันแตกต่างกันนั่นเองสำหรับคนที่สงสัยเรื่องการใส่สีค่ะ Bluetannic ไม่มีการใส่สีนะจ๊ะ จะสังเกตเห็นที่ขอบโหลขอบเหลี่ยงเวลาล้างจะไม่มีสีปนเปื้อนอยู่ที่โหลเลย เราใช้นวัตกรรมในการเปลี่ยนสีแทนนินด้วยอินทรีย์สารค่ะ ซึ่งแทนนินนะคะ เมื่อมาเจอกับอินทรีย์สารตัวหนึ่งนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าค่ะ ซึ่งไม่มีโทษต่อปลาเลยนะคะ และเป็นประโยชน์ต่อปลาด้วย สามารถนำไปใช้กับปลาสวยงามได้ทุกประเภทค่ะ เลยบอกว่า product ของพี่เมย์ถูกพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะ ไม่ใช่กระบวนการนำใบอะไรมาหมัก และไม่ใช่การนำสารอื่น ๆ มาแบ่งขาย ของเราเป็นกระบวนการสกัด ไม่ใช่การนำใบอะไรมาหมัก แล้วพูดว่ามันเป็นการสกัดนะคะ และไม่ได้นำผลิตภัณฑ์อื่นมาแบ่งขาย อย่าเชื่อจนกว่าจะได้ลอง ถ้าลองแล้วจะรู้ว่าของดีนั้นมีอยู่จริง ในครั้งหน้าจะมาอธิบายเรื่อง 13 ความแตกต่างระหว่างแทนนินสกัดของพี่เมย์กับใบหูกวางนะจ๊ะ